ทุกคนก็ไม่ได้ชอบให้คนมาด่ามาว่าเรา
แม้กระทั่งตัวเอง
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอะสงสารแฟนผม ผมสงสาร แม่ผม ครอบครัวผม ที่แล้วผมคือผมเจตนาผมมาทำผมไม่ได้มาเอาอะไร ผมมาด้วยใจบริสุทธิ์ แล้ววันนี้ผมมาด้วยใจบริสุทธิ์ ซึ่งบางครั้งเนี่ย หลายคนน่ะ ผมเชื่อว่าแทบทุกคนก็ไม่ได้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่มันด่ากันหนักเกินไป
จากประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของคณะหมอลำเสียงอีสาน สองสาม วันที่ผ่านมาค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนะคะกระแสร้อนแรงมากในกลุ่มหมอลำกลุ่มใหญ่ และก็กลุ่มแฟนคลับหมอลำเสียงอีสานเอง ที่ได้มีผู้ใช้ Facebook หลายๆท่าน ที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับหมอลำ แล้วก็แฟนคลับของคณะเสียงอีสาน เกิดการตั้งคำถามค่ะ ว่าทำไมศิลปินเริ่มนะคะทยอยโบกมืออำลาคณะหมอลำเสียงอีสานค่อนข้างเยอะหลายคนกันเลยทีเดียว สาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไร และได้มีการนะคะตั้งกระทู้ไปว่าเป็นเพราะนะคะทางด้านผู้บริหารเนี่ยลดค่าตัวทำให้ศิลปินเนี่ยในองค์กรเกิดความไม่พอใจกับการลดค่าตัวของทางด้านผู้บริหาร และนะคะยังได้บอกอีกว่าลดค่าตัวเนี่ยลดค่าตัวศิลปินที่อยู่กับคณะหมอลำเสียงอีสานมานาน ซึ่งศิลปินกลุ่มใหม่นะคะที่ออดิชั่นเข้ามาเนี่ยไม่เห็นลด เกิดการถกเถียงกันแล้วก็เกิดการตั้งคำถาม และหลายๆคนนะคะก็สงสัยว่าทำไมผู้บริหารยังไม่ได้ออกมาชี้แจงหรือพูดถึงประเด็นนี้ยังไง ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ประเด็นนี้มีมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะคะ แต่นะคะ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยคือกระทู้นะคะโพสต์แบบว่ารายวันเลยทีเดียวตั้งคำถามถึงผู้บริหารและพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะมาก ทีนี้นะคะทางด้านอาจารย์เอจักรพัฒน์นะคะได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงพูดถึงประเด็นนี้แล้วว่านะคะสาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรบ้าง เพราะอะไรนะคะทำไมถึงได้ตัดสินใจทำแบบนี้อ่ะลดค่าตัวนะคะลดจริงไหมลดนะลดเพราะอะไร แล้วลดเฉพาะคนเก่านะคะให้เพิ่มคนใหม่จริงไหมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมีคำตอบไปฟังทางด้านอาจารย์เอกันเลยค่ะ
ข้อที่สองเข้ามาสู่เรื่องการลดค่าแรงศิลปินนะครับ การลดค่าตัวศิลปินฟังนะ การลดค่าตัวศิลปิน เริ่มต้นตอนแรกเนี่ยจริงๆแล้วมันมีนะครับมันมีเหตุปัจจัยที่ทำให้จำเป็นต้องลดค่าใช้จ่ายบางส่วน มีเหตุปัจจัยซึ่งผมจะไม่ได้ไปพูดเรื่องนั้น แต่ผมเป็นผู้บริหารผู้ลงทุนผมคือผู้ลงทุนผมคือผู้บริหารผมต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเพื่อเซฟนะครับองค์กร อ่ะซึ่งคำว่าผมเนี่ยตัดสินใจผมไม่ได้ตัดสินใจคนเดียว และผมไม่ได้ทำสุ่มสี่สุ่มห้าและชอปเปอร์ไม่ได้เป็นคนตัดสินใจด้วย ผมโทรไปหาคุณแม่นกน้อยอุไรพร และคุณแม่ก็อาสาไปคุยกับ คนในวง ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับตั้งแต่ต้นเดือน เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนคุณแม่คุยกับศิลปินปุ๊บแต่การคุยเนี่ยการลดเนี่ยมันไม่ได้ลดตลอดเพราะ สิ่งที่เป็นเหตุปัจจัยให้เกิดปัญหาเนี้ย มันเกิดในช่วงเดือนนี้ เพราะฉะนั้นเราจะลด แค่ชั่วคราว ลดแค่ชั่วคราว นะครับอ่าลดแค่ชั่วคราวทีนี้คุณแม่นกน้อยอุไรพรได้คุยกับศิลปินแล้วแล้วเราก็เข้าใจว่าเราก็คิดว่าอ่ะโอเคมันมันน่าจะโอเคแล้วแต่อาจเป็นเพราะว่าตัวผมเองนี่แหละ นะครับตัวผมเองเนี่ยนะครับไม่ได้ไปสื่อสารเองคุณแม่ก็ไม่ได้ไปแบบ ด้วยกันก็คือไม่ได้ไปสื่อสารเองหรือผมไม่ได้ไปสื่อสารเองมันไม่ได้มีใครผิดในเรื่องนี้นะครับมันไม่ได้มีใครผิดในเรื่องอ่ะทีนี้ทั้งหมดเนี่ยทำไมต้องทำทำเพราะมันมีเหตุปัจจัย ที่ เราจำเป็นต้องทำ มันมีเหตุปัจจัย ที่เราจำเป็นต้องทำ อืมมีเหตุปัจจัยก็ไม่ได้ไปแตะเรื่องนั้นแต่เราจำเป็นต้องเซฟวงในช่วงระยะเวลาอันสั้น เราก็เลยต้องทำแบบนั้นเราก็เลยไปประชุมกันว่าทำยังไงดีทีนี้ทุกคนก็เลยบอกว่าถ้างั้นน่ะเอาอย่างนี้ไหมถ้าลดน่ะให้ลดทุกคน แบบเท่าๆกันหรือแบบในจำนวนเท่านี้เราก็เลยมีการปรับใหม่งั้นก็เอาตามนี้เลยละกันนะครับซึ่ง เด็กฟีนิกซ์อ่ะโดนลดเยอะสุดก็คือสูงสุดสองร้อยบาท ลดเยอะสุดนะครับลดเยอะสุดแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วจะประมาณห้าสิบบาทโดยประมาณโดยเฉลี่ยนะครับ เอ่อ จริงๆพอเราทำไปแบบนั้นปั๊บ เสร็จเรียบร้อยมันก็คือจบมันเข้าใจกันแล้วเพราะว่าคนในวงเขาคุยกันแต่ประเด็นที่มีการแบบ รวมถึงประเด็นที่มีกระแสก่อนหน้านี้ว่า รุ่นพี่รุ่นน้องโน่นนี่นั่น แน่นอนก็กลับไปประเด็นแรกเดิมที่ผมพูดตั้งแต่ตอนแรก นะครับกลับไปประเด็นเดิมที่พูดตั้งแต่ตอนแรกว่า มันมาอยู่ด้วยกันใหม่ๆมันก็ต้องมีบ้างมันก็ต้องมีบ้างนะครับทีนี้มีคนบอกว่า ไม่ควรลดคนที่อยู่กับวงมานาน ฟังผมหน่อยสิ ลองฟังดูนะครับ ทุกคนลองฟังดูแบบใจเป็นกลาง ใจเป็นกลาง ทุกคนในวงอยู่ได้เพราะอะไร เพราะเงินหมุนเวียนในวงใช่ไหมครับ ถูกต้องไหมครับ เพราะเงินหมุนเวียนในวง และเมื่อมันเกิดปัญหา เมื่อมันเกิดปัญหา ถ้าเรารักวง เราก็ช่วยประคับประคองกันไป เราต้องประคับประคองกันไป เพราะเหตุสิ่งที่เป็นเหตุปัจจัยเรื่องเนี้ย ที่มันเกิดขึ้นเนี้ย มันมีที่มาที่ไป เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่ด้วยกันเนี่ย เราก็ช่วยกันดูแลแค่นั้นเอง
คืออาจารย์เอก็บอกน้องไม่มีใครผิด
แต่
ไม่มีใครถูก แม่นกน้อยไม่ผิด อาจารย์เอไม่ผิด คนในองค์กรไม่ผิด แต่เมื่อเกิดปัญหาแล้วเราต้องร่วมกันแก้ไขต่อไปสำหรับในคลิปที่อาจารย์เอพูด
แต่เราคิดว่าแสดงว่าก็ต้องมีคนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคกับในสิ่งที่ตรงนี้แหละหรือเปล่า
ก็ด้วย
อืมก็ก็เออไปลบเรื่องภายในองค์กรอ่ะเนาะเราก็ให้กำลังใจเขาอยู่ข้างนอกแล้วกันพี่น้องครับ
อืม ใช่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 
เราไปคอมเมนต์อะไรแบบว่าแสดงแสดงความคิดเห็นเยอะก็ไม่ได้
อืมอืม
เราก็เป็นหน้าที่ของผู้บริหารดีกว่าแล้วเราก็เพราะเราเชื่อมั่นเชื่อใจเขาอยู่แล้วว่าเขาเป็นผู้บริหารเนี่ยเขาต้องบริหารออกมาได้แล้วเขาต้องจัดการเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีแน่นอน
อืม อืม
เราเป็น เอฟ ซี แฟนคลับบางทีเราก็เราแนะนำได้แล้วก็เราให้กำลังใจได้
เราก็เป็นกำลังใจให้ทางทีมผู้บริหาร แม่นกน้อย
ครับ
แล้วก็คนในองค์กรทุกคนศิลปินทุกคนที่อยู่กับคณะหมอลำเสียงอีสาน
แต่ ครับจะไปฟังอาจารย์เอพูดอะเข้าใจนะแล้วก็อาจารย์เอใช้คำพูดดีดีเนาะเป็นคนที่พูดแบบพูดแล้วน่าฟังแหม
ชอบ ชอบชอบอาจารย์เอไลฟ์
ถึง อาจารย์เอก็ไม่ได้พูดเพื่อความโมโหหรือความโกรธอาจารย์พูดนั่งพูดด้วยโอ้เราเราจนเห็นใจอาจารย์เอเลยอะ
จริง จนแบบว่าอาจารย์นั่งคุยไปน้ำตาคลอไป เออเราฟังแล้วเออแบบอาจารย์เอทำไมเป็นคนที่พูดดีขนาดนี้ และทำไมแบบว่าบางทีคอมเมนต์ก็ขอร้องนะคะติเพื่อเพื่อติเพื่อก่อได้เนาะบ่าวโจ้แต่ขอร้องอย่าใช้คำที่มันรุนแรงเกินไป
บางที อุ้ยบางทีบางคนคอมเมนต์ไปถึงเรื่องเพศเรื่องอะไรตรงนี้นะซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับงานตรงนี้เลยครับพี่น้องสังคมเขาเปิดกว้างเขาโลกมันวิวัฒนาการมาถึงไหนแล้วทำไมบางคนยังย้ำอยู่ที่เดิมอยู่ตรงนั้นอยู่เลยที่จะต้องมาเหยียดเพศต้องมาดูถึงเรื่องตรงนี้มันไม่มันไม่เกี่ยวแล้วพี่น้องครับ
อืม จริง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 ซึ่งอาจารย์เอก็บอกแล้วนะว่าการที่มาทำเสียงอีสานเนี่ยเขาไม่ได้คิดหวังผลประโยชน์หรือว่าในเรื่องของกำไรเพราะลงทุนเนี่ยมันหลายล้านแล้วซึ่งเรามอรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าการทำคณะหมอลำเนี่ยมันไม่ได้กำไรอะไรมากมายแต่ด้วยใจรัก
อืม ครับ
อยากจะทำอืม
อ่ะทีนี้อาจารย์เอเราเข้าใจแล้วเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ในสิ่งที่อธิบายเราเข้าใจแล้วในสิ่งที่การปรับลดนู่นนี่นั่นเอออะไรเออการขึ้นลงของศิลปินก็เป็นเรื่องปกติครับพี่น้องการขึ้นลงเป็นเรื่องปกติขึ้นลงกลางเทอมก็เป็นเรื่องปกติเหมือนกันไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เพียงแต่คนอยากจะให้ข้อสงสัยตรงนี้ให้มันคลี่คลายลงซึ่งอาจารย์เอเอาออกมาพูดอ่ะเราเข้าใจตรงกันหมดแล้ว
อืม จริง เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายแล้วก็ทุกคนนะคะก็ฝาก
ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนด้วยนะคะยังไงเนาะก็คือนะคะอยากจะให้คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทางด้านผู้บริหารแล้วก็ใครจะติก็ขอให้เป็นติเพื่อก่ออย่าใช้คำรุนแรงเนาะต่อว่าทางด้านผู้บริหารเลยเนาะสำหรับ
ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำหลายๆท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะสาวไอก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ